ค่ะ วันนี้นะคะ พิมก็จะมาร้องเพลง น้องตายสิไห่นำบ่ให้ฟังนะคะ ก็ ร้องให้ฟังทำไม เอ่อ ก็อยากร้องอะนะ ก็ลองเล่นเฉยๆ อืม จริงๆแล้วเป็นเพลงอ้ายตายสิไห่นำบ่นะคะ แต่ว่าพิมเอามาร้องในแบบผู้หญิงเนาะ ก็ลองดัดแปลงนิดหน่อย ฟังจากคลิปอื่นบ้างนะ แล้วก็ลองตามเขานะคะ ไปฟังกันเลยดีกว่าเนาะ เธอคือคนที่ฉัน รักมาก ใจจึงบ่อยากจากอ้ายไปไส ฮู้บ่น้อคนดี ชีวิตน้องก็ให้อ้ายได้ ยอมตาย แทนอ้ายได้อีหลี ถึงอ้ายสิกลายเป็นของคนอื่น น้องก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม้นอ้ายแนมน้องบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้อ้ายเห็นใจ คันสิตายก็ตายย้อนอ้ายบ่ฮัก อยากสิถามอ้ายเบิ่งคักๆได้บ่น้อ คันน้องตายสิไห้นำบ่ ยามน้องท้อปลอบบ่คนดี อยากสิถามอ้ายเบิ่งอีหลี สิไห้นำบ่ มื้อใดน้องเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหลอยู่บ่ ชีวิตของคนก่อซอ อ้ายพอสิไห้นำบ่ ถึงอ้ายสิกลายเป็นของคนอื่น น้องก็สิทนฝืนยืนรอตรงนี้ ถึงเจ็บก็สิทนแม้นอ้ายแนมน้องบ่ดี จะอยู่ตรงนี้เพื่อรอให้อ้ายเห็นใจ คันสิตายก็ตายย้อนอ้ายบ่ฮัก อยากสิถามอ้ายเบิ่งคักๆได้บ่น้อ คันน้องตายสิไห้นำบ่ ยามน้องท้อปลอบบ่คนดี อยากสิถามอ้ายเบิ่งอีหลี สิไห้นำบ่ มื้อใดน้องเศร้าหายใจ น้ำตาสิไหลอยู่บ่ ชีวิตของคนกอซอ อ้ายพอสิไห่นำบ่ ชีวิตของคนกอซอ อ้ายพอสิไห่นำบ่
ค่ะ ก็ชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันด้วยเนาะ อยากฟังเพลงอะไรก็ขอเข้ามาได้นะคะ ถ้าพิมว่างพิมจะร้องให้ฟังไปละ บ๊ายบาย